สวัสดีค่ะพี่น้องไปเที่ยวแทนที่สิไปม่วนไปยินแทนที่สิไปมีความสุขกลับต้องไปทะเลาะกันกับพ่อค้าพี่น้อง พ่อค้าหาบเร่นำริมหาด ยอมรับว่าธุรกิจแบบนี้มีอยู่ทุกหนทุกแห่งเนาะพี่น้อง บางคนก็มารยาทดี บางคนก็เว้านัวหัวม่วน บางคนก็ใส่อารมณ์โมโหโวยวายเมื่อลูกค้าบ่ซื้อให้ได้ดังใจ บางทีบางสิ่งบางอย่างลางเทื่อข้อยยอมรับเดะว่าการหาบลงไปขายนำหาดมันราคาแพงอีหลีพี่น้อง อย่างเช่นกำไรที่เราเห็นเขาหาบอยู่นำหาดเนาะพี่น้อง บ้านเราขายอยู่ยี่สิบสามสิบบาทเต็มที่บ่เกินห้าสิบ แต่เมื่อลงหาดแล้วร้อยยี่สิบพี่น้อง ข้อยก็ยังได้ไปเบิ่งนำเขาอยู่เพราะว่าเขาหิ้วมาเนาะ ด้วยความว่าเราเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน อย่างข้อย ตัวของข้อยเนี่ย ข้อยอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้อง บัดนี้ เอ่อ เราก็อยู่บ้านใกล้ใกล้ร้อยเอ็ด ซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็มาจากร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ คนบ้านเดียวกัน เออ เขาว่า เอ่อ มาดามช่วยซื้อแหน่ อิหยังในลักษณะถามราคาพี่น้อง ร้อยยี่สิบบาทข้อยไปบ่เป็นเลย เออ เราคนไทยเรารู้ราคาอยู่แล้ว พอเราเจอแบบจั่งซี้ปุ๊บเรารู้สึกว่า โอ๊ย น่าเลือดเกินไปบ่ แต่พอดีคุยไปคุยมา อะ ได้คนละ ได้ครึ่งราคา ได้หกสิบบาท หกสิบบาทข้อยก็ยังอยากต่ออีกเดะพี่น้อง ข้อยว่ามันแพงโพดแหม เออ สักแล้วสี่สิบห้าสิบก็ให้กำไรสิบบาทก็ว่ากันไปเนาะ เขาได้หลายกว่านั้น เพราะว่าเขาไปซื้อของมา เขาบ่ได้ซื้อปลีกมา เขาซื้อส่งมา อาจจะแค่สิบบาท สิบห้าบาทก็ได้ เพราะว่าบ้านเราไปย่างนำตลาดขายยี่สิบบาท ขายยี่สิบห้า ขายสามสิบ ก็ยังได้กำไรกันอื้อซ่าเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยมีความรู้สึกว่านี่ แต่ว่าพี่สะใภ้เพิ่นก็ตีมือไว้ เพิ่นว่าเขาหาบมาลงหาด เขาเสีย อ่า เสียค่าขนส่งมาเยอะโน่นนี่นั่น อ่ะ ข้อยก็เลยว่า อ่ะ ข้อยช่วยซื้ออันหนึ่งหกสิบบาท เออ เราก็เว้านัวหัวม่วนแล้วก็ไปเนาะพี่น้อง อย่างเราไปซื้ออยู่เกาะช้างอยู่หยังแบบนี้มันก็มีในลักษณะแบบนี้คือกัน แต่ราคามันอาจสิเหลื่อมล้ำกันค่อนข้างไกล หรือว่าราคามันใกล้เคียงกัน ก็แล้วแต่บางพื้นที่เนาะพี่น้อง ก็อย่างว่าแหละหากินไผหากินมัน เพิ่นไปเฮ็ดงานในลักษณะแบบนั้นเพิ่นก็ต้องมีคนคุ้มครอง มีหน่วยงาน มีอันนั้นอันนี้เพิ่นในการ อ่า เปิดทางให้ค้าให้ขายเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการเสียภาษีท้องถิ่นหรือใดใดก็แล้วแต่ เราก็บ่รู้ดอกว่าเขาได้จ่ายค่า ค่าจ่ายหยังหรือเปล่า เรื่องนั้นข้อยบ่รู้ แต่บางทีมันก็น่าหงุดหงิดเดะพี่น้องกับการหาบของมาขายในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราไปนั่งหาด เฮาไปนั่งหาด เฮาไปนั่งเก้าอี้เขา ลางเทื่อลางร้านบังคับให้เฮาต้องสั่งอาหารที่หาด เออ สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่างก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ถึงแม้ราคาสิออกจะสูงแหน่ แต่ว่าโอเค เฮาก็ได้อาหารกิน เฮาก็คือว่าอะ เฮาไปเที่ยว เฮาไปพักผ่อน บางอย่างยอมได้ก็ยอม แต่บางทีการหาบของมาขายโดยที่ว่าเฮาบ่อยากกิน เฮาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธว่าเฮาบ่อยากกิน หรือว่าเฮามีอาหารอยู่แล้ว หรือว่าอิหยัง แต่ว่ามันก็สิมีคนจำพวกหนึ่งที่มักยัดเยียดพี่น้อง เมื่อยัดเยียดแล้วก็ยังบ่เอาก็สิโวยวาย ด่าเว้าคำหยาบสบปบด ชักสีหน้าใส่กระชากเสียง ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาคนไปเที่ยวรู้สึกบ่สบายใจในเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าคนที่ประสบเหตุในเรื่องนี้ออกมาเว้าและก็คนที่เป็นผู้กระทำออกมาเว้าในลักษณะว่าโยนของลงพื้นก็โยนของเจ้าของ บ่ได้มีการทำร้าย บ่ได้มีการอิหยังกับคนนั้น แต่ข้อยคิดว่า คิดว่ามันเฮ็ดให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวดูแย่เนาะพี่น้อง ผู้ใดไปเขาต้องการไปพักผ่อน เขาต้องการไปม่วน ไปสบายสบาย ไปเบิ่งวิวทะเล เขาบ่ได้ต้องการไปมีเรื่องกับคนอื่น เขาบ่ต้องการให้คนอื่นเว้าในจาในลักษณะบ่ดี ถึงแม้ว่าจะบ่ได้ระบุตัวตนเป็นชื่อ หรือการชี้หน้า หรือว่าใดๆ หรือว่าแค่การโยนของเขวี้ยงของ เฮ็ดกิริยาถ่อยสถุนแบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวนะ บางที่อ่ะ มันดู มันบอกว่า เอ้า เป็นของของตัวเอง แต่อีกในนัยยะหนึ่งมันก็ดูเป็นการข่มขู่ในการบีบคั้นจิตใจ บีบคั้นความรู้สึก และอีกอย่างหนึ่งของ เอ่อ ในมุมมองของคนที่โดนก็คือเขามีลูกมีเต้ามีเด็กน้อยไปนำ การที่เขาไปเบิ่งพฤติกรรมแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่บ่เหมาะสมเนาะพี่น้อง อืม ใดๆก็แล้วแต่คิดว่าการทำมาหากินอย่างสุจริตมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่การซื้อหรือกำลังซื้อหรือบ่ซื้อมันเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้น และอีกอย่างหนึ่งคุณก็บ่สมควรที่จะไปแสดงอาการกิริยากิริยาแบบนั้น ในครั้งนี้เขาอาจสิบ่เป็นลูกค้าคุณ ในครั้งหน้าเขาอาจจะเป็นลูกค้าคุณก็ได้ เว้านัวหัวม่วนเล่นไปเป็นหยัง คือคนที่มาขายกำไลให้อยู่หาด เออ เฮาบอกว่าเฮาบ่ได้อยากได้ แต่เขาก็ชวนเฮาเว้านู่นนี่นั่น สุดท้ายลูกเกรงใจก็ต้องซื้อต้องช่วยเนาะพี่น้อง เออ อย่างว่าแหละ คนไทยเฮาบ่ได้เป็นคนใจดำ แต่บางทีถ้าเขาบ่ต้องการจริงๆ หรือเขาบ่รู้ว่าเขาสิเอาสิ่งนี้ไปเฮ็ดหยัง ก็ต้องแล้วแต่เขาเนาะพี่น้อง มันแล้วแต่ดุลพินิจ แล้วแต่เงินในกระเป๋า แล้วแต่ความรู้สึกนึกคิดของเขา เมื่อเขาปฏิเสธไปแล้ว อาชวนเว้าชวนคุยนู่นนี่นั่น เขาปฏิเสธอีกรอบนึง ก็สมควรที่จะบ่ทู่ซี้เขา ก็สมควรที่จะต้องเดินไปหาคนคนอื่นเพื่อหาลูกค้าคนต่อไป และก็เฮ็ดให้แหล่งท่องเที่ยวที่เจ้าของทำมาหากินอยู่เนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เฮ็ดให้คนอยากมาเที่ยว บ่แม่นเป็นการไล่คนบ่ให้เขาอยากมาเที่ยว เมื่อบ่มีคนมาเที่ยว งานอาชีพของคุณก็ดำเนินต่อไปบ่ได้ คุณสิไปขายของให้ผู้ใดล่ะ เออ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะพี่น้อง